อยู่กองนี้สบายครับ และคนที่สบายที่สุด นี่ไง เหลือเชื่อมาก กลางป่านะ นี่กลางป่านะ เขาไล่ยิงกันด้วยนะ นี่
อะไร
หันหน้าครับ บุ้ม
พระอาทิตย์ตกหกโมงสิบเก้าไปดูไป
เฮ้ยพระเจ้าสวยมาก
เออ สวย
อะไรอ่ะแสงมา
โอเคเอาให้พี่ก็เลย โอ้ยอะไร
นี่เหรอครับ
อร่อยไหมครับ
ไม่ควรค่ะมันไม่ได้
ไม่ไม่คำใหญ่ๆขอให้ติดคอ
เดี๋ยว พี่กิมบอกว่า แม่เธอ
รถทัวร์เจ็ดสิบมันเกิดความเหรอเป็นไรจอนเนี่ยนี่มีอะไรใช่ไหมไม่เป็นไรนะ
ดีไม่เป็นไร
ก็เคยไปนะ
หรอทำไมถึงคว่ำอ่ะ
หนึ่งสองสามเหมือนโล่งเหมือนจะแซง
พระรามสองอะเนาะ
ทำอะไรวะไปดูเค
จอนั่งหน้าสุดเลยนะ